ภควัฒน์หรือเพชรพุ่มพวง เป็นลูกชายคนเดียวของราชินีลูกทุ่งคือพุ่มพวงดวงจันทร์ ที่คนไทยยังคงจดจำน้ำเสียงที่หวานและไพเราะติดหู และทุกเพลงของแม่พุ่มพวง คนก็ยังคงฟังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และยังเป็นอาจารย์ต้นแบบให้นักร้องรุ่นใหม่และศิลปินอีกหลายๆท่าน ให้เจริญรอยตามท่านและคนไทยยังรำลึกถึงท่านเสมอค่ะ เพชรยังเจริญรอยตามแม่พุ่มพวงโดยการเดินบนเส้นทางนักร้อง เป็นนักร้องอย่างเต็มตัว และยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะ เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะ และความสามารถของเขานั้นยังไม่พอ เขายังเป็นพิธีกรรายการอีกด้วย และยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เพชรยังมีหน้าตาที่หล่อเหลาระดับพระเอกละครและยังมีออร่า เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆค่ะ ใครที่ชื่นชอบเพชรก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเขากันด้วยนะคะ